สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอัปเดตนะครับ น้อง philodendron เบอร์เบิ้ลมาร์คหรือว่าเจ้าเบอร์มาร์คของเรานะครับ ที่เราได้ทำการขยายพันธุ์โดยการตัดกิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตนะครับ น้องเบอร์เบิ้ลมาร์คที่เราได้ตัดไว้นะครับ ทั้ง2ตะกร้านั้นนะครับ แต่ตอนนี้เป็นต้นแม่นะครับ ในวันนั้นเป็นต้นแม่นะครับ ที่ผมตัดไว้2กิ่งนะครับ รอยตาที่ผมได้ทาปูนแดงไว้นะครับ ตอนนี้สมานดีและแห้งดีแล้วนะครับ แล้วก็ใบใหม่แตกออกมาก็สวยนะครับ ไม่หมดความสวยจริงๆนะครับมีแต่ใบด่างเยอะกว่าใบที่เขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะถุงอัปเดตทีละต้นกันเลยนะครับ เริ่มจากต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้จะมี3ใบนะครับ ต้นนี้จะมี3ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลย ถุงอบนี้นะครับ ผมใช้เชือกปอมัดเอานะครับ เวลาแกะก็จะได้แกะง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลูดเอานะครับ วันนี้เราจะมาดูน้องกันนะครับ ว่าตอนนี้น้องเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ห่างจากระยะเวลาที่เราตัดชำไว้นะครับ ก็อยู่ที่2อาทิตย์แล้วนะครับ2อาทิตย์แล้วนะครับนี่เราพบกับต้นแรกของเราเลยจำได้ไหมครับ น้องมี3ใบนี้นะครับ3ใบด่างเยอะนะครับ ด่างลงก้านนะครับ และตอนนี้นะครับมีหลอดแทงขึ้นมาแล้วนะครับ2หลอดเห็นไหมครับ อันนี้ต้นแรกนะครับ เดี๋ยวต้นต่อไปเลยครับสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ สามารถย้อนวิดีโอไปย้อนหาวิดีโอของผมได้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยที่ผมทำลงในช่องนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูเลยนะครับว่าผมขยายพันธุ์อย่างไงนะครับ ใช้วัสดุปลูกอะไรบ้างนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างในการปลูกนะครับ สามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่2มีทั้งหมด4ใบนะครับ นี่เป็นต้นที่2ของผมนะครับ มีทั้งหมด4ใบนะครับ ก็มีใบด่างทุกใบนะครับ ด่างทุกใบนี่จะด่างเยอะหน่อยนะครับ <coughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับน้อง หลอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ แต่น่าจะเป็นเขียวซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้รอยตัดใบทิ้งนะครับ อันนี้ก็จะได้มาทั้ง2กระถางเลยนะครับ นี่นะครับทั้ง2กระถาง ทั้ง2กระถางที่เราได้เพาะพันธุ์ไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นแม่นะครับ ต้นแม่ก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีต้นไหนตายเนาะ นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สามารถ นำวิธีการเพาะพันธุ์ของผมนะครับ การขยายพันธุ์ของผมนะครับ ไป ประยุกต์ใช้ทำตามแบบของตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำแบบตามแบบผมก็ได้ในเรื่องของสูตรดินนะครับ อันนี้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับ นี่เลยนะครับ 3ใบนี้สวยงามมากนะครับ ลายสวยมากนะครับ หากเวลาท่านผู้ชมนะครับจะต้องการเลือกซื้อเบอร์เบิ้ลมาร์คสักต้นนะครับ ก็เลือกที่เขาด่างลงก้านแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นรอยด่างของเขาสีที่ มีเส้นสีเขียวกับสีขาวรวมกันนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าด่างแรงนะครับ ออกใบใหม่มาก็จะด่าง เยอะนะครับ มีโอกาสด่างได้เยอะสุดนะครับ สูตรดินของผมก็จะมีพวก ดินนะครับ ดินที่เขาผสมมามีหินภูเขาไฟนะครับ กาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ ช่วยทำให้ดินโป่งนะครับ ตอนนี้ดินยังชื้นอยู่เลยนะครับ ตั้งแต่อบไว้เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วครับ ตอนนี้มาก็ครึ่งเดือนละ ดินยังชื้นอยู่เลย นะครับ อันนี้เราก็เอามาตั้งไว้ข้างนอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ให้น้องโดนแสงน้อยๆพอนะครับ ไม่ต้องให้น้องโดนแสงเยอะนะครับ เบอร์เบิ้ลมาร์คนะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอ การอัปเดตนะครับ น้องเบอร์เบิ้ลมาร์คของผมที่ผมได้ ขยายพันธุ์ไว้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ